ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำสุขเกษมเหมือนเดิมฮะ ด้านหลังพระอุโบสถ ไม้สัก นี่ครับด้านหลัง โอเค เดี๋ยวเราเดินไป ชมถ้ำกันฮะ เนี่ยถ้ำสุขเกษมครับ อันนี้เป็นหอ ด้านบน